อีกข้างนึงก็จะดันน้ำขึ้นอย่างเงี้ยโอ้ เรียกว่าแบบพังแน่ๆเลย สวัสดีทุกคนค่ะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้กันแดดกับเซรั่มตัว test ตัวที่สองสูตรที่สองจะมาแล้วนะคะ แป้งเอกสารแหมยุ่ใส่ว่าที่ได้แยกไว้เป็นสองชุดบอสีฝากแฟตส่งไปเลย สั่งข้าวมันไก่มากินแล้ว เดี๋ยวกินคอลลาเจนก่อนนะตื่นมาแล้วต้องกินคอลลาเจนเลย ตัวนี้ก็เป็นคอลลาเจนตัว test ของเรา ตัวนี้ดีมากทุกคน รอได้เลยนะคะ รอได้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะย้ายฝั่งไปนั่งตรงนู้นเอาไปนั่งตรงนี้แหละ
นี่แหละ
ไม่ เขาต้องย้ายฝั่งไม่ได้ไฟมันเข้าอย่างนี้มันก็ไม่สวย
มันเปียก
มันไม่สวยไฟมันต้องยิงเข้าหน้า
สีส้มไหม
บอ เอาอันโค้มอันนี้ลง เอาสีขาวแต่ว่าเอาลงอีกเขาแสบตา เออ มีช่างมาช่วยยังมีแล้วค่ะแล้วก็ทุกคนหนูอยากได้ช่างไฟมากเลยตอนนี้ไฟก็พัง ไฟก็พังเกือบแบบโอ้โหไม่ใช่ 4-5 หลอดหรอเป็นไฟแบบไฟกลมนี่แหละทุกคน แบบแค่เปลี่ยนหลอดไฟอะ แต่หนูไม่สามารถ
มันบ่ได้
ต้มน้ำเกลือเทลงท่อหนูทำหมดแล้ว
มันบ่แม่นไฟหมุน
พวกน้ำยาเทลงท่อก็ทำมันคือไฟหมุนค่ะ
แม่เบิ่งแล้วเขาว่าเบิ่งแล้วบ่แม่น
ไพ่บ่า
เอื้อยนี่บ่เบิ่งเอื้อยแพท
ก็นั่นแหละก็ต้องให้ช่างมาดูให้ไง แล้วก็ต้องให้ช่างซื้อไฟมาเปลี่ยน หาตะกร้ามาลองค่ะลอง มีค่ะมีลองค่ะ เพื่อนเอาแสงลงอีกแหมแบบเอาแสงลงแบบลีลีเลยอะ เอารีโมทมาเขาสิปาเอง
นี่ได้บ่
เอารีโมทมา
ได้บ่
ไม่ได้
ได้บ่
ไม่
ได้บ่
มันไม่ลงเลยนะเนี่ย
เตียงที่บ่ลง
เออนี่พอ ใส่หมดแล้วค่ะใส่โซดาไฟใส่อะไรใส่ลงไปหมดแล้วค่ะ คือตอนนี้แบบตื่นขึ้นมาแบบ ท่อน้ำก็ตัน มันตันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่คือแบบพอหนูล้างจานหนูก็เลยเอาอีนั่นแหละอีพวกน้ำท่อตันนั่นแหละเทลงไปแล้วแล้วก็ตื่นขึ้นมาคิดว่ามันจะดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ดี โซดาเทลงหมดแล้วค่ะมันไม่ดีค่ะมันตื่นมามันก็ยังเหมือนเดิมนะคะทุกคน ยังเหมือนเดิมทีนี้ก็เลยตื่นมาก็ท่อน้ำตันเสร็จปุ๊บ ไฟครัวก็พังไฟห้องน้ำหนูก็กระพริบคืออีไฟเนี่ยกระพริบมาหลายเดือนแล้วแต่ก็ยังแบบ ยังไม่ซ่อมสักทีไฟในห้องกับไฟห้องน้ำกับไฟครัวนะคะแล้วก็ประตูก็ตกรางคือแบบโอ๊ยอะไรกันชีวิตฉัน หน้าใสใช่ทุกคน หน้าใสขึ้นมากจะบอกเลยว่าเซรั่มคือดี เซรั่มคือดีจริงถ้าดีคือบอกว่าดีนะคะโซดาไฟทิ้งไว้แล้วค่ะทิ้งไว้เป็นวันเลยค่ะ
เข้าน้ำ
ฮะ
เดี๋ยวเขาเจ้าบ่ส่งของใช่ไหม
เพื่อนนั่นเขา
แล้วมาแล้วเนี่ย
แมนเขาจะเอามาส่งเขาอ่ะเอาแนวปั๊มไปปั๊มน้ำเขาปั๊มออนไลน์ก็ได้นี่ เอานี่ไปปั๊มนะคะน้ำ อันนี้ ได้กินที่ก็เอา เน็ตไม่ดีหรอ
อืม
เนี่ย
มึงกินหยัง
พี่สี่หยิบผิดซอง
ไม่ กูกินตัวสาม
เขาหยิบผิดซอง
อืม
เพิ่นสิให้เขาลูกไปเอามันบ่เพิ่นสัตว์เพิ่นมานางนี่เขาสิลูก ฮะ
ตรงนั้น กินค่ะแม่ ฮะ
เดี๋ยวไปเฮ็ดดอกซะ
เนี่ย กินบ่เนี่ยบ่กินกินบ่
กินรถไฟครัวก็พังทุกคน
บริพางเปิด
เนี่ยสิบ่พังเบิ่งนั่นนี่ก็พังนี่เขาเอิ้นพัง แป๊บนึงนะคะ เออบาปบุญย่างตามประตูโอ้ย <laughs> เป็นหลอดไฟใช่ค่ะน่าจะเปลี่ยนหลอดไฟ อยากเป็นสร้างไฟสิไปสอบใหม่ ใช้เซรั่มอย่างบอกนะเซรั่มคือตัว test ที่หนูใช้เอาไว้อยู่บนห้องอะทุกคนไม่ได้เอามาวางไว้นี่ เซรั่มเอย่าเซรั่มที่กำลังทำอยู่ค่ะ เอย่าเซรั่มที่กำลังทำอยู่นะคะทุกคนรอได้เลยนะคะหลังสงกรานต์เจอกันนะคะกันแดดเซรั่มแล้วก็คอลลาเจนนะคะ หลังสงกรานต์กันแดดเซรั่มแล้วก็คอลลาเจนเจอกันแน่นอน ความปังจะบังเกิดบอกเลยนะจุดๆนี้ ขอเชื่อม Wi-Fi แป๊บนึงนะถ้างั้นน่ะ ขอเชื่อม Wi-Fi แป๊บนึงนะถ้างั้นน่ะ มาหรือยังคะไปเติม Wi-Fi มาค่ะเน็ตเดือนละพันกว่าเลยนะทุกคนเติมไม่ไหวแล้ว ไม่ปกติก็ไม่เป็นนะคะ มันไม่เป็นนะปกติอ่ะคือมันเป็นล่าสุดวันที่มาไลฟ์ชิดะนะคะวันนั้นคือพี่ๆเขาไลฟ์แบบกันประมาณ10เครื่องนะคะ แล้วก็อันเนี้ยตะกี้ที่มันค้างก็คือหนู ไม่ได้เชื่อม Wi-Fi หรือ Wi-Fi อาจจะเชื่อม Wi-Fi ข้างบนห้องค่ะ ที่บ้านเน็ตเร็วมาก กินข้าวมันไก่ทุกคน ไม่ได้ค้างคือตะเกียบมันเชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่ข้างบนค่ะมันเชื่อมอินเทอร์เน็ตตัวข้างบน เพราะลงมาข้างล่างเมื่อกี้ก็กดยังไม่ได้กดเชื่อม Wi-Fi ข้างล่าง ไม่ค้างละค่ะ อาโลไปไหนจักไปไซ จักยางไปไซจักจังได้ แม่หมีเงียบมากคิดถึงแม่หมี แม่หมีคุยอยู่คุยกับหนูกับแป้งอยู่นะคะ แม่หมี ไม่มี เรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยหลายๆอย่าง ให้แม่หมีพักก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่หมีกลับมา เอา นี่แหละทุกคนชีวิตหนู ภาษาแกถุงแกงที่ซื้อกับ แกบ่ได้ บ่ต้องกิน คือแบบแม่บ้านออกใช่ปะแต่ว่านี้เขาจะเอาคนใหม่มาส่งชาแนลแม่จะตีแล้วนะ วันนี้เขาจะเอาคนใหม่มาส่งประมาณบ่ายโมงนี่แหละทุกคน มันก็เลยเป็น เพียงเลงข้างล่างจักหน่อย